เอาละครับมาถึงคู่ชิงชนะเลิศคู่ต่อไปครับ เป็น รุ่นใหญ่หญิงครับน้ำหนัก 43-46 กิโลกรัมครับ เป็นการชิงชนะเลิศ ระหว่างฝ่ายน้ำเงินครับเด็กหญิงแพรวาเรืองงามครับจากโรงเรียนหอวังครับพบกับทางฝ่ายแดงครับ เด็กหญิงณัฐวลีวงชูครับจากโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศสายใหม่ครับ ผมพยายามจะอ่านชื่อให้ถูกต้องนะฮะ ชื่อเด็กๆสมัยนี้สะกด ด้วย ตัวอักษรยากๆครับ ฝ่ายแดงนั่นคือณัฐวีนะครับ เด็กหญิงณัฐวีวงชูครับ จากสารศาสตร์วิเทศสายใหม่ครับ ส่วนน้ำเงินครับ เด็กหญิงแพรวาเรืองงามครับ แพรวาเรืองงามนั้นมาจากโรงเรียนหอวังครับ เช็คอุปกรณ์เรียบร้อยครับพร้อมที่จะ เข้าสู่ยกที่หนึ่งครับ แล้วเข้าแล้วครับยกที่หนึ่งครับแพรวาน้ำเงินครับ ณัฐวีแดงครับ
ดูหน้าทำงานด้วย วางเร็ว ดี ต้อง เขามีถอยอยู่ระวังเขาตัด ไม่ค้างนะ วนไว้ถูกแล้ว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  ระวัง ระวังนะระวังนะ
ผู้ตัดสินนะครับเห็นว่าแพรวาถอย
ดีแล้วไม่
ตัดคะแนนครับ
เข้าลึก ไม่ค้างนาน Beauty 40 วิ
ณัฐวี
มือบล็อก
ได้2แต้มครับตอนนี้
วนออก ไม่ โอเค
ต้องมี challenge แน่นอนครับ ลูกเมื่อสักครู่
วงใน
ฝ่ายแดงครับ ณัฐวีวงชูครับขอ challenge ครับ
โฟกัสล็อกคอ ยิงแคบในระยะ ไม่แย่ เอื้อมวาง เขาชอบถอยพยายามถีบกดดันให้เขาถอย แต่ไม่เหมือนล็อกตัว
ครับคะแนนกลายเป็น5-0แล้วครับ ณัฐวีวงชูได้5ครับ แพรวานั้นยังได้0ครับยังไม่มีแต้มครับ แพรวาพยายามลุกไล่เข้ามาครับนี่ครับ นี่ครับ
ดูระยะก่อน 10 วิ คุมเกมนะ ระวังหัวปิด รอบวกที รอบวกที โอเค
เอาแล้วครับนี่ครับแลกกันแล้วครับ คนละทีสองทีเอาแล้วครับหมดยกที่หนึ่งครับยกนี้เป็นของณัฐวีครับณัฐวีวงชูครับสารศาสตร์วิเทศสายไหมได้ยกที่หนึ่งไปก่อนครับ เอาละครับกลับลงมาสู้กันใหม่ยกที่สองครับ
ไม่หลุดบล็อกนะ Beauty โอเค ถูกต้อง คุมก่อนเหมือนเดิมไม่ค้างนาน ถีบกระแทกเก็บเข่ารอเขาหน่อยโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผิดไปผิดไป
ต่างคนต่างรอจังหวะครับ
ดีแล้ว Beauty เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
นี่
ดูระยะ ไม่หลุดบล็อกนะ40 วิ
เอาละครับนี่ดูจากภาพรวมนะครับ
ปิด
ณัฐวีรู้สึกจังหวะการเข้าทำจะดีกว่าเล็กน้อยฮะ
ดูระยะอย่าลน ดูจังหวะดีๆ ไม่เหม่อบล็อกตัว Beauty เล่นเหมือนเดิม Beauty ไม่แย่ดิเร็วหน่อยดิกระชากหน่อยดิ กระชากหน่อยดิกระชากหน่อยดิ โอเค ดี15 วิ
ยังไม่มีแต้มนะครับ
เกมรอจากถีบรอจากถีบระวังชกนะระวังชกนะชกมาบวกเลยชกมาบวกเลย วนออกหน่อย รอบวก มือบล็อก
ก็ยังไม่มีแต้มนะครับ เอาละครับ หมดยกครับ กรรมการให้ทางฝ่ายแดงครับณัฐวี วงชูครับ เป็นฝ่ายชนะครองเหรียญทองไปครับ เพราะฉะนั้นในรุ่นนี้นะครับเหรียญทองตกไปของเด็กหญิงณัฐวี วงชูครับ จากสารศาสตร์วิเทศสายไหมครองเหรียญทองไป ส่วนเหรียญเงินนั้นตกเป็นของเด็กหญิงแพรวาเรืองงามครับ จากโรงเรียนหอวังครับ
ที่ปิดประตูข้างหลังครับปิดประตูครับ ที่ปิดประตู ขอบคุณมากครับ ต่อไปเป็น